เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel เจ้านี่ฮะเราอยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้นะฮะหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้เดินทางมาที่เกาะแห่งนี้ ที่มีเจ้าบอสเยติ นะฮะอาศัยอยู่เป็นบอสในเกาะแห่งนี้นะฮะเราก็จะมาฟาร์มเวลที่เกาะแห่งนี้กันต่อนะฮะ Snow Bandit นี่เรารับ quest มา เรากะว่าจะเอาสักเลเวล120แล้วกันค่อยย้ายไปที่เกาะอื่น แล้วก็ตอนนี้ผลปีศาจของผมเลเวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ถ้าผมเก็บเลเวลของผลปีศาจได้ถึงเลเวล 95 ผมก็จะได้ skill ใหม่อีก ผมกะว่าคลิปนี้ผมจะเอาให้ผลปีศาจของผมเนี่ย ถึงเลเวล 95 เลยเพื่อที่จะเปิด skill ใหม่นะ นี่แล้วก็อันนี้คือเทคนิคใหม่ที่น้องๆใน YouTube แนะนำผมมาว่า skill ตัว F อะสามารถกดค้างได้เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ปกติผมจะกดทีเดียวแล้วให้มันพุ่ง ไปกระแทกอะแล้วมันก็จะกระเด็น แต่ว่ามีน้องๆบอกว่าพี่ครับพี่สามารถกดค้างได้แล้วมันจะทำ damage ต่อเนื่อง ผมก็ลองดูเฮ้ยมันได้จริงๆว่ะ ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะดีทำให้ผมฟาร์มได้ไวมากขึ้นนะต้องขอบคุณน้องๆที่แนะนำนะ ใครมีเทคนิคอะไรดีๆแนะนำนะคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็เอามาปรับใช้อ่ะเดี๋ยวกด ปึ๊บนี่มันก็จะมุดดินเข้าไปแล้วก็จะทำ damage ไปเรื่อยอย่างนี้จนตาย เราไม่ต้องมาตบทีละ skill ทีละ skill เหมือนแต่ก่อนแล้ว ไงโอ้โหฟาร์มโคตรไวอะผมบอกเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยกันนะฮะไป โอเค ตอนนี้ผมก็เลเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็จะทำการไปฟาร์มตัวข้างบนกัน ตอนแรกเราฟาร์ม Snow Bandit ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม Snowman ที่มันอยู่ข้างบนกัน เนี่ยผมขึ้นไปสำรวจมาแล้ว มันมี Snowman อยู่ข้างบน แล้วก็มีเยติด้วย แต่เยติอ่ะเป็นระดับบอส แต่ผมว่าเราน่าจะจัดการมันได้แล้วแหละ แต่ผมจะรอจัดการมัน ตัวสุดท้ายแล้วกัน เอาไว้แบบเราจะย้ายไป เกาะอื่นแล้วค่อยไปจัดการมันใช่ไหมไอ้ snow ไอ้เยติมันยืนตรงนั้น อันนี้ก็เป็น snowman นี่ฆ่า8ตัวชุดละ4นะดีเลย เดี๋ยวเราใช้ skill ฟาร์ม ไปมุดมุดเอาแล้วไอ้นั่นทำไมมาดิ มุดเลยมุดอ่ะฮะ แป๊บเดียวตาย นี่ไง บึ้มไปโอ้โหฟาร์มได้เร็วมากนะผมขอบคุณเทคนิคนี้จริงๆเป็นเทคนิคที่ดีมากนะ ฟาร์มทำให้เราฟาร์มแบบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นโอเคผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันฮะ ผมก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆจนผมเลเวล120แล้วตอนนี้ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเจ้าเยตินะฮะ ที่จริงผมไม่ต้องจัดการมันก็ได้แหละ ผมสามารถ กดเข็มทิศแล้วไปที่เกาะอื่นได้เลยในตอนนี้ แต่ผมอยากจัดการมันก่อนที่จะไปเกาะอื่นนะ จัดการเจ้าเยติกันฮะ นี่ แล้วเราจะไปเกาะอื่นกันนะฮะ เกาะนี้น่าจะไม่มีอะไรให้เราฟาร์มแล้วนะ เลเวลเราน่าจะขึ้นช้าแล้วถ้าเรายังฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้มาเจ้าเยติตบบ้องหูมันไปหนึ่งที อุ้ย เอ้า เอ้า ค้าง เอาเน็ตหลุด โอ้โห ตาย <laughs> โอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะเน็ตหลุดนะ โอ้โห ผมตายเลยไม่เป็นไร เราไปจัดการมันใหม่แล้วกัน ตอนนี้เจ้าเยติก็ใกล้จะตายแล้ว น่าจะอีกดอก2ดอกมันก็น่าจะมองเท่งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราฆ่ามันเลย ปุ้ง เรียบร้อยตาย เลเวลเพิ่มขึ้นมา2เลเวลฮะ เรากดเข็มทิศเลย อีก800เมตรเหรอ จะมีเกาะ อ๋อ นู่นไงเกาะอยู่ตรงนู้นเลยฮะ โอ้โห ไกลมากเลย เดี๋ยวเราไปซื้อเรือกันฮะ ผมขอเรือ1ลำกันลูกพี่ ขอแบบลำแรงๆเลยได้ป่ะ 1,000 ไปเลย นี่เรารวยแล้วตอนนี้เรามีตังค์เยอะ เราสามารถซื้อลำละ 1,000 บาทได้แบบสบายๆ เพราะเรามี 300,000 <laughs> โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่เกาะแห่งใหม่กันฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในเกาะแห่งใหม่ที่เรากำลังจะไปเราจะไปเจออะไรบ้างฮะ ไปกันเลย โอเค เราถึงที่เกาะแห่งใหม่กันแล้ว เกาะอันนี้ถ้าเป็นในการ์ตูนผมน่าจะ คิดว่าอะไรล่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกาะที่เหมือนลูฟี่มาช่วยเอสใช่ป่ะ เกาะนี้ เดี๋ยวเรา save จุดเกิดไว้ก่อน แล้วไปหา quest นี่ไง quest อยู่ตรงนี้ ฮึบ ขอ quest หน่อยครับ มี quest อะไรให้เราทำบ้าง ค่าเชฟ เพตตี้ offer เหรอ confirm ไป ไหนมันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า ขึ้นไปดูซิ เอ๊ะ ทำไมมีตัวเดียว ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า บอสเหรอ อุ้ย <laughs> อุ้ย ไอ้นี่น่าจะเป็นบอส มันฟันเรา2ทีตาย ต้องระวังนะฮะ ผมว่า เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนนะ ไอ้พวก monster อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว มีตัวเดียวเหรอ ต้องมีเยอะๆสิ นู่นไง นู่นไง อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ นี่ 2ตัว ปกติต้องมี4ตัว นี่ไง อีก2ตัว โอเค ผมเจอที่ฟาร์มแล้ว นี่ ผมก็จะฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผลปีศาจของผมจะเลเวล 95 แล้วเรามาดู skill ใหม่กันว่า skill ใหม่ที่เราจะได้เนี่ย มันจะเป็น skill แบบไหน ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ ว่ามันจะเป็น skill ดีหรือเปล่า แต่ผมว่า skill ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ skill ตัว F เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ ทำให้ผมฟาร์มค่อนข้างง่าย เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ ได้ไปเจอกันฮะ ไป โอเค ตอนนี้ผลปีศาจของเราก็เลเวล 95 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ skill ใหม่มา ชื่อว่า Magma Fist ป่ะ F I S T Fist ป่ะ Magma Fist เหรอ มันเป็นยังไงไหนลองกดปุ้ง อ๋อ เป็นการแบบ ชกด้วยกำปั้นแมกมาออกไปข้างหน้าอย่างนี้เหรอ ไหนลองเอาไปใช้สิ ว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วเราน่าจะใช้ skill ตัว F ในการฟาร์มอีกเหมือนเดิมแหละ ไหนลองดิ ลองนี่ ลองดิ ปึ๊บ มันจะเป็น skill แบบไหนนะ ผมว่ามันน่าจะแบบชกไปแล้วมันจะมีก้อนแมกมาป่ะ แล้วผมว่าก้อนแมกมาที่มีอ่ะ มันน่าจะทำ damage ได้ต่อ ชกดูดิ บึ้มไป โอ้ย อ๋อ ก้อนแมกมา ที่โผล่มาก็จะทำ damage ต่ออีกนิดนึง ผมว่าไม่ค่อย work ว่ะ เดี๋ยวลองอีกสักทีดิ skill ก็ cooldown ช้าซะเหลือเกินนะ อ่ะ รอมันก่อน ไหนลองชกอีกสักทีดิ ปึ้ม อ๋อ ประมาณนี้ แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วก็ใช้ skill ตัว F นั่นแหละในการฟาร์ม <laughs> ขอต่อยอีกสักหมัดหนึ่งได้ปะ รอก่อน รอก่อน เนี่ยมันฟันเราไม่เข้าครับ เพราะว่า เราอะเป็นแมกมา เอากดผิด กดผิด ปึ้ง โอ้โห ไม่แรงอะ โอเค เราใช้ skill ตัว F ฟาร์มกันต่อไป <laughs> เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อย ตอนนี้ผมเลเวล 135 แล้วนะ ผมอยากฟาร์มให้สัก 140 ป่ะ แล้วเราไปจัดการบอสกัน แต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องเลเวลเท่าไหร่ เราถึงจะไปที่เกาะอื่นได้ต่อนะ ผมขอฟาร์มไปสักเลเวล 140 แล้วไปจัดการบอส เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มอยู่เนี่ย แล้วแบบ ไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้อะ <laughs> มันมาก่อกวนผมอะ เนี่ย ผมกำลังจะจัดการบอสนะ เนี่ย มันมาตีบอสผม <laughs> ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมมาทุบทีเดียวผมได้ quest ตอนนี้ผมเลเวล142แล้ว เดี๋ยวเราลองกดไปที่เข็มทิศ โอ้ย ผมยังไปเกาะอื่นไม่ได้ มันน่าจะ150หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเลเวล150โอเค แต่ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอฟาร์มให้มันเลเวล150แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราตอนนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊าย